อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ นินจา สี่ร้อย นะครับ ออกมาได้กี่เดือนแล้วครับคันนี้
ออกมาได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าแล้วอ๋อ
อ่า
ก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า
ใช่ครับ
Ninja สี่ร้อย ตอนเนี้ยยังน่าเล่นอยู่ไหมนะครับ อ่า กับงบราคาที่แบบแสนต้นๆเท่านั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คุ้มไหมที่จะซื้อมาขี่นะครับ
มาเออเดี๋ยวขอเสริม
อ่า ครับ
คือไม่ถึงแสนก็มีครับ
อ่า ไม่ถึงแสนก็มี เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ก็ดีครับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยที่ว่ายังไม่เคยมีบิ๊กไบค์เป็นของตัวเองครับ
อ่านี่คือบิ๊กไบค์คันแรกเลยถูกไหม
ก็จะเรียกว่าบิ๊กไบค์ก็ได้ครับมันก้ำกึ่งนิดหน่อย
อ่า คือมัน
อ่า เกือบจะใช่ แต่ก็ยังไม่ใช่ถ้าตามกฎหมายมันก็ยังไม่ถึงประมาณนี้
ยังไม่ใช่คือ อ๋อ คือ ทำไมทำไมอยากรู้ว่าอ่ะเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าบิ๊กไบค์จริงๆประเทศไทยเราอ่ะมันมีซีซีอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้พอทราบไหมครับ
อ่าเป็น สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปครับ
อ่า เป็น สี่ร้อยซีซี
อ่า แล้วก็มีแรงม้าที่มากกว่า สี่สิบเจ็ด ตัวครับ
อ่า แต่ข้อดีของคันนี้อย่างหนึ่งเลยคือ พอซีซีมันอ่ะ มันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ถูกไหม
ใช่
อ่า ข้อดีเลยคือ เราไม่ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์
อ่าใช่ครับ
เออ อันนี้คือข้อดีของมันเลย
ถ้ามีกฎข้อบังคับออกมาก็ยังไม่ต้องทำ
ใช่ ใช่ ก็คือเป็นข้อดีแล้วบวกกับว่า มันเป็นรถที่คือยังไงดีต้องให้คุณเทมพูดแล้วว่ามันมันดียังไงคันนี้การควบคุมรถ
อ่า
อัตราการกินน้ำมันอ่า feeling การขับขี่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
การใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเหมาะไหมเป็นรถที่แบบ
ครับ
daily use ได้ไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้คุณเทมบอกเพื่อนๆที่รับชมหน่อย เป็นตัวเลือกครับผม
อืมก็คันนี้นะครับ มีน้ำหนักที่เบา มากอ่า
อ่าครับ
คนตัวเล็กขี่ได้ควบคุมได้ง่ายครับ ด้วยน้ำหนักเบา มีความแรงที่ก็ประมาณนึงครับ อาจจะไม่ได้แรงมากมายเท่ากับตัวใหญ่ ๆ แต่ว่า
อ่า
ในการใช้ชีวิตประจำวันก็พอใช้แล้วครับ เหลือใช้ด้วยซ้ำ
สี่ร้อยของเรา
ยี่สิบหกจุดสอง
ยี่สิบหกจุดสองโอ้แสดงว่า อันนี้คือขับทำงานทุกวันเลยใช่ไหม
ในวันแรก ๆ ก็ตื่นเต้นมากครับ ที่ได้ขี่
อ่า
ไม่ไม่ขนาดนั้นเอาเกียร์ว่าวประจำเลย
เกียร์ว่าว <laughs> เกียร์ว่าวอะไรเป็นเป็นปกตินะ
หนึ่งเข้าว่างหนึ่งเข้าว่าง
อ่าหนึ่งก็ว่างหาเกียร์ว่างไม่เจอ
กิเลสนะครับ
เป็น keyless นะคือจริงๆเฟี้ยวมากนะ
อ่า มีช่องปลั๊กไฟให้ด้วยอ่า
อ่านี้เป็นสาย ดี ซี สิบสอง โวลต์นะก็อารมณ์ปลั๊กจุดบุหรี่จุดบุหรี่ในรถยนต์
เอ่อจุด จุดบุหรี่บนรถยนต์ต่อปลั๊กอะไรเพิ่มข้างในหรือเปล่า
อ๋ออาจจะต้องมีต่อไฟเพิ่ม
ยังยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้ลองใช้
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรครับของแต่งอ่ะรีวิวของแต่งหน่อยก็ได้
จะมีชิวน่าแม็กเทคครับ
อ่าเป็น Magtech โอ้แต่อันนี้คือทรง Zero ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ทรง Zero Gravity เลย สวยนะเนี่ยผมว่า
ก็กระจก Shopee
กระจก Shopee เหมือนกัน อันนี้เป็นกระจก wingless ใช่ไหม
อืม ใช่ครับสองร้อยกว่าบาท
อ่ากระจก wingless สองร้อยกว่าบาท
แล้วมี
ใช้งานได้ไหมไอ้กระจกเนี่ยกระจก
ก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันดูได้แค่ประมาณแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดูได้ดูได้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อแต่ก็อารมณ์ติดไว้กันตำรวจด้วย
อ่า ก็ส่วนหนึ่งครับ
อ่าส่วนหนึ่ง
ถ้าปรับปรับดีๆก็ใช้ได้
ไม่ได้ก็ แบบนี้ใช้ได้
อ่ามีกันรอยฝาถังน้ำมัน
กันรอยของโอดโอด โอดคาร์บอนสติกเกอร์ใช่
O O R
ไหมโอหกดีอ่า
O R สิบ D อ่า Magtech ครับ
อ๋อนี่เป็นเป็น pure carbon เลยใช่ไหมเนี่ย
เป็น ใช่ครับเป็น
โอ้ยสวยนะเนี่ย
ตัวสั้นครับไม่ได้มี
อ๋อตัวสั้น
ตัวกลางแล้วก็ครอบเต็มครับ
อ๋อเป็นครอบเต็มใบเลย
อ่า เอ่อกันลื่นข้างถังครับ
อ๋อนี่เป็นกันลื่นนะ
ของของแม็กเทคเหมือนกันครับ
แม็กเทคเหมือนกันเนอะเป็นไง feel ดีไหม
เออ feel ดีครับเนื้อนุ่มเกาะกางเกงเกาะได้ง่ายครับ
เนื้อนุ่ม อ๋อ เออผมว่ามันก็ ดูนี่นะแบบฟองน้ำมันฟองน้ำมันใหญ่อยู่นะหนาด้วยเนี่ยเออ
ไม่ไม่ลื่นไม่ลื่น ใช่ครับ
อันนี้
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไอ้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยคันนี้มีไฟฉุกเฉินไหมผมถามนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเอ้ารถ
ต้องอ๋อ ต้อง
รถราคาแบบนี้คุณไม่มีไฟฉุกเฉินให้
ต้องไปใส่เพิ่ม
ใส่เพิ่มมาแต่คุณก็ใส่มาแล้วนี่เป็นไงสี่ร้อยนะครับใครออกสี่ร้อยอยู่ก็
ใส่เพิ่มมา เออ
ใส่ได้ไฟฉุกเฉิน
ใช่ครับ
ดีไหมใส่มา อันนี้เป็นการล้มอีกเนี่ยเออผมไล่ให้เลยผมเห็นอะไรเนี่ย
กันล้ม ติดมากับรถครับ
อันนี้ติดมากับรถอ๋อเป็นการล้มศูนย์เลย
อ่า ใช่ครับ
นะ เรียวๆไปเลย
Shopee ครับ กันหม้อน้ำ Shopee ครับ
Shopee อ๋อเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับโอ้ยสวยเนี่ยเนี่ยเขียนว่านินจาสี่ร้อยเลย
ใช่ครับ ก็มีไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยว
ไฟเลี้ยวท้าย
อ๋อไปเลี้ยวท้ายอ๋อใส่ถอยสั้นมาด้วย
ไฟสั้นติดมากับรถครับจะเปลี่ยนไฟเลี้ยว
อ่าฝนตกหน่อย
แถมมากับรถครับ
อ๋อแถมมาเป็นท่อทรงโยชิมูระใช่ไหม
ครับ
อาร์ เจ็ดสิบเจ็ดนะ
ก็ดีคันนี้เบาะเตี้ยครับเบาะคนขี่เตี้ย
อืมบอกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผม insert รูปคุณเทมมอบรถ
อ่า <laughs>
นะไปในคลิปแล้วกัน โอเคครับก็
อืม
เนี่ยก็ตามนี้นะครับนินจา สี่ร้อย เอช จี ใช่ไหม
อ่าใช่ครับเป็นตัวท็อปสุด
เอชจี ตัวท็อปสุดของนินจา
ใช่ครับ
นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรนานๆทำทีนะเออ โอเคก็วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณคุณเทมมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ลาไปกับคุณเทมแล้วก็เจ้านินจา
ซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์